พสกนิกรชาวจังหวัดพังงากว่า 2,000 คน ร่วมผนึกดวงใจจุดเทียนชัยถวายพระพร วันพ่อแห่งชาติ 2554 เมื่อเวลา 19:19 น.วันที่ 5 ธันวาคม 2554 ที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองพังงา พสกนิกรชาวจังหวัดพังงาทุกหมู่เหล่า ร่วมผนึกดวงใจจุดเทียนชัยถวายพระพร เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 7 รอบ 84 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีนายธำรงเจริญกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มถวายเครื่องราชสักการะ ต่อหน้าพระฉายาลักษณ์องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เปิดกรวยดอกไม้พร้อมจุดเทียนชัยก่อนกล่าวนำข้าราชการพ่อค้าประชาชนชาวจังหวัดพังงา ร่วมกล่าวคำถวายพระพรชัยมงคล และร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงสดุดีมหาราชา ก่อนที่จะทำการจุดพลุสีจำนวน 99 ดอกที่ยิ่งใหญ่และสวยงามตระการตา เพื่อเป็นการร่วมเฉลิมฉลองเนื่องในวโรกาสมงคลสมัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 7 รอบ 84 พรรษา ร่วมแสดงพลังความสามัคคีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชทานแนวทางอันเป็นประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทย โดยมีข้าราชการ พ่อค้า ประชาชนชาวจังหวัดพังงากลุ่มพลังมวลชนพร้อมกับประสบนิกรทั่วประเทศ
และที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดพังงา ล้วนมีความปลื้มปิติโสมนัสเป็นอย่าง
ร่วมกันจุดเทียนชัยเป็นล้านเล่มเพื่อถวายพระพร ถวายความจงรักภักดี
ในวันเฉลิมพระชนมพรรษา
แต่ก็หาเทียบได้กับสิ่งที่พระองค์ทรงเพียรกระทำเพื่อชาวไทยทั้งปวง
และใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาถึงอีกวาระหนึ่งในวันนี้
ทรงทุ่มเทพระราชหฤทัยเพื่อให้ชาวไทยได้อยู่ดีกินดีและเพื่อสืบทอดชาติไทยต่อไป
วโรกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษา ปวงข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ และทรงมีพระนามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงอุทิศเวลาทรัพย์ ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ นานาประการ เพื่อความผาสุกร่มเย็นนิกรทุกหมู่เหล่า ทรงดำรงสิริรัตน์สมบัติพระบาท ข้าพุทธเจ้า ขอพระราชทานพังงา ถวายพระพรชัยมงคลดังต่อไปนี้ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย
ถวายพระพรชัยมงคล
ถวายพระพรชัยมงคล
ด้วยความจงรักภักดี
ความจงรักภักดี
ขออาราธนา
ขออาราธนา
คุณพระศรีรัตนตรัย
คุณพระศรีรัตน
ทุกพระองค์ ได้โปรดอภิบาล ประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เราประสบนิกร ชาวพังงา